ตั้งแต่เลิกคุยกัน เราไม่เคยลืมเธอเลยนะเจน กูชื่อนิว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGนะครับ พักสมองกับน้องปริม EP 99 ครับผม วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันที่ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับเกือบ หมื่นคนท่านผู้ชมโอ้โหตกใจอ่ะคือผมตกใจมากอ่ะปกติทุกเช้าผมตื่นมาเนี่ยนะครับก็จะอ่านข่าวก่อนนะครับผมแล้วตกใจมากเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆนะเราอย่าไว้ใจอย่าคิดว่าเอ้ยเพื่อนร่วมงานหรือญาติสนิทชิดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติเราเจอเขาทุกวันเราถอดแมสคุยกันเราอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ว่าเขาผิดนะแต่บางทีเขาอาจจะออกไปเจอคนนั้นออกไปเจอคนนี้รับเชื้อมาโดยที่ไม่รู้ตัวมันก็อันตรายถึงตัวเราเพราะฉะนั้นคุยกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับใส่แมสเป็นห่วงที่พูดเพราะเป็นห่วงจริงๆนะครับผมไม่ได้ว่าคนที่ติดเชื้อนะครับแต่ป้องกันเพื่อไม่ให้เชื้อมันกระจายต่อไปอีก อ่านข่าวเลยเครียดเลยอ่ะเข้าสู่รายการพักสมองเราท่านผู้ชมเห็นเสื้อนี้ไหมแคทซิล่า นี่เป็นก็อดซิลล่าแบบแมวเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ OK Export ท่านผู้ชมแบรนด์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นเสื้อแบบราคาถูกนะครับผมแต่คุณภาพดีนี่มีหลายลายเลยน่ารักมากน่ารักไหมคนใส่น่ารักฮะ และที่สำคัญแบรนด์ OK Export เนี่ยนะครับเป็นคนผลิตเสื้อเฉียบเฉียบเพราะฉะนั้นไว้ใจเรื่องคุณภาพเสื้อได้เลยนะท่านผู้ชมนะตัวผ้าเนี่ยนำเข้าจากอเมริกาเลยใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะโอเคครับผมเข้าสู่รายการพักสมองกันนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการนะฮะ ถอดสมองทิ้งไปต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมอง
ก็ต้องถอดมันทิ้ง นี่มันรายการพักสมอง
ไปตัว มีอะไรจะบอกว่าพรุ่งนี้แฟนจะมานอนห้องด้วยโอเคโอเคเขาจะได้ไม่ทักไปขอบคุณนะอะไรของมึงสองคนเนี่ย ช่วยกันปิดบังไอ้เว้นแล้วสึกรู้หน้าที่กันดีด้วยนะโอเคโอเคงั้นไม่ไปนะ พายวิธีแอบแซบมา เรื่องแชท อันนี้ออกสอบไหมครับครูไม่ออกแล้วครูจะสอนทำไมครับแล้วคนที่ชอบเธอเขาชอบเธอไหมไม่ครับแล้วยังจะเสือกโง่ไปชอบเขาอีกเหรอ รถครูทะเบียนอะไรนะ เอ๊ะทำไมอยากทำสีรถใหม่เหรอ
ใช่หรือ
จากแฟนเพจแบลสัตว์นะ ผมไปเล่นกิจกรรมแล้วได้มา <laughs> ยังไงฝากมากดไลค์แฟนเพจแบลสัตว์ด้วยนะครับขายเสื้อ overprint ครับ สกินจบจบปิดด่วนอก14ยาว23ครับ overprint นะ <laughs> อันนี้อุลตร้าแมนอะไรเนี่ยชีวิตนี้ผมรู้จักอุลตร้าแมนไม่กี่ตัวท่านผู้ชมแจ็ค อุลตร้าแมนเซเว่นอุลตร้าแมนทาโร่มีอะไรอีกวะ <laughs> อุลตร้าแมนเจ้าพ่ออุลตร้าแมนเจ้าแม่นี่ <laughs> รู้จัก5ตัวฮะ ใครที่มีเสื้อ overprint อุลตร้าแมนอยู่เนี่ยก็เอาออกมาขายกันได้นะครับช่วงนี้ตลาดกำลังต้องการเลยนะฮะ เสื้อ overprint ที่เขาใส่กันเยอะๆช่วงนี้ลายเยอะๆที่ชอบส่งมาให้กูใส่อะ <laughs> เมียบอกให้หั่นแตงกวาเป็นแว่นๆลองหั่นเป็นคอนแทคเลนส์ดูไหมฮะ <laughs> ปราณีตใช่ ไอเราเป็นผัวก็ไม่อยากจะขัดคำสั่งอ่ะนึกออกไหมเมียสั่งอะไรมาเราก็ต้องทำฮะ หั่นเป็นแว่น ล่าสุดนี้เมียเลิกเลยฮะเลิกใช้เลิกกับผัวฮะ <laughs> หยอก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 เบาสมองทักครับโทษนะคะเราไม่คุยกับคนน่าเกลียดอะค่ะแต่ผมคุยนะก็มึงไง <laughs> เดี๋ยวลินลี่ ลิลลี่ใหญ่ฮะ <laughs> หมายถึง ปีใหญ่ <laughs> ใครตั้งชื่อเฟซมึงเนี่ย <laughs> แต่ผมคุยนะ ชอบชื่อเอ้นะผมบอกแล้วมีคนอ่านเหมือนกันปี <laughs> จากแฟนเพจโคตรจะมีม งานเสริมเหรอ <laughs> เดี๋ยวทำไมช่วงนี้ดอมแม่งมาโผล่ในประเทศกูบ่อยจังวะก่อนหน้านี้นี่ขับวินตอนนี้ขับรถเมล์แล้วนะพี่ดอมกูเนี่ย <laughs> เหมือนไหมท่านผู้ชมได้นะมุมนี้ได้เหมือนกันนะแล้วดูเตตัสกูจะปาดหน้าทุกคัน <laughs> มีมพวกกู ช่วยผมด้วยครับ ผมโดนโกงด้านใดครับขอรายละเอียดด้วยครับ ผมโดนโกงเงินครับคุณตำรวจขอรายละเอียดด้วยครับพอดีผมเอายาไปส่งแล้วมันไม่จ่ายผมโมโหมากเลยตอนนี้ขอที่อยู่คุณด้วยครับจะดีเหรอครับคุณจะได้ทวงความยุติธรรมในฮ่องกงฮะ <laughs> ไปส่งยาแล้วโดนบิดฮะ ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดกูบิดอีกฮะ เด็กเดินไม่ถูกใจสิ่งนี้ อย่าลืมให้ที่อยู่คุณตำรวจด้วยคุณตำรวจเนี่ยพาคุณเที่ยวฟรีเลยนะฮ่องกงอ่ะ จากแฟนเพจแคปชั่นความรู้สึกฮะอย่าลืมนะให้ที่อยู่คุณตำรวจด้วย ผมตอน6 โมงเช้าที่โต้รุ่งจนเช้า
แล้วผมตอน11 โมง
โดนแดดไม่ได้เลยอะ นี่คือตอน6 โมงเฮ้ยวันนี้น็อกรอบเว้ยวันนี้น็อกรอบเว้ย
11 โมงนี่ไม่ไหวแล้ว
ผมรู้คุณก็เป็นเลิกคบได้เลิกคบนะครับไอ้พวกที่ตาสุดท้ายเนี่ยเกมไวไม่นับเนี่ยดูแลตัวเองดีๆกันด้วยนะ
ศาสนามีม
ตั้งแต่เลิกคุยกัน เราไม่เคยลืมเธอเลยนะเจนกูชื่อนิว ไอ้มีมนี่ผมเคยอ่านแล้ว ไม่เคยลืมเธอเลยนะเจน เจนมึงอ่ะกูชื่อนิว
เรียบ
หลังจากนั้นบอกนะ อย่างมึงอ่ะต้องตายช้าๆ โอ้ยจิตใจมันไม่หิดมากเลยนะ โอ้ยจิตใจทำด้วยอะไรอะพี่อะ โหดร้าย
เบาสมอง
ค้าขายเนี่ยมันต้องชัดเจนแบบนี้ไม่ใช่อะไรอะไรก็ inbox ขออนุญาตเจ้าของภาพตัวจริงด้วยนะครับมันต้องอย่างนี้ดิฮะ อะไรวะเนี่ย มันต้องชัดเจนนะ30 บาท40 บาทคุณต้องบอกเขา โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ปล่อยสมองไปเลยคุณผู้ชมปล่อยสมองให้มันบินไป พักสมอง เบาสมองอีกแล้วอยากไปแกะกุ้งให้อะครับหนูกินทั้งเปลือกค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ มึงไม่ชอบกูก็บอกเดี๋ยวก่อนกุ้งกินทั้งเปลือกได้ไหมปกติผมกินกุ้งทั้งเปลือกนะแล้วก็เอาส่วนหางออกอะ ได้ไหมได้ไหมไม่รู้ว่าผมเป็นคนกินคือกุ้งอะผมอัดกัดแค่เนี้ยแล้วก็เอาหางทิ้งติดคอหอยมั้งแล้วแต่อะ อย่าไปทำตามนะไม่ดีนะถ้าผมไม่เข้ามาจะมีความสุขแบบนี้ไหมตอบโอ้มีเยอะเลยพี่ มีเยอะกว่าตอนนี้เยอะเลยไม่ต้องถามว่าตอนไหนเข้ามาหรอกกูถามว่าตอนไหนมึงจะออกไปพูดแล้วมันขึ้นกูไหว้มึงแล้ว มึงไปเหรอ กูขอร้อง ทำยังไงวะ ให้มึงออกไปเนี่ยกูต้องทำยังไง แชร์ภาพนี้โดยไม่มีเหตุผลโมโหไง รู้ไหมว่าพ่อแม่เธอเคยทำอะไรผิดพลาดมาบ้างผมครับผม ถูกต้องค่ะมีใครตอบอย่างอื่นเพิ่มไหมไอ้จาม ไอ้ผมเนี่ยคือกูยกมือตอบไม่ใช่ตัวกูคือสิ่งผิดพลาดไอ้เวน มึงจะเอาอะไรก่อนมึงจะเอาอะไร มึงจะเอาหมัดมึงจะเอาแข้ง ฉันมีเหี้ยมากเลยเนี่ย จากแฟนเพจนี่หรือนักศึกษา บ้านว่างให้เช่าใครเป็นคนออกแบบ มึงใช้ฟอนต์อื่นได้ไหมไทยสารบัญก็ได้ป่ะ อ่ะ มึงกล้าเข้าไปอยู่ไหม แล้วแปลกด้วยนะนี่ติดป้ายมา2 ปีแล้วนะไม่มีคนมาเช่าอ่ะ ดูแลกันด้วยจาก Facebook คอคนสร้างภาพครับอยากเป็นโฟมล้างหน้า ไม่อะเพื่อจะได้เข้าตาเธอบ้างไงกูไม่ได้โง่ขนาดล้างหน้าให้โฟมมันเข้าตานะคือจริงๆอยากจะบอกว่ากูไม่ได้ชอบมึงอะ เรียบร้อยอะ เป็นไงล่ะมึงโฟมเข้าตาไหมล่ะ เบาสมองแต่ไม่เบาน้ำตาเลย มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเขารอมึงอยู่คนเดียวเนี่ยกูกำลังรีบบิดอยู่รอแป๊บเอ้ยมึงที่ไหนแล้วทริปจะเริ่มแล้วกูบิดเต็มที่แล้วมึงรอแป๊บอย่ามาโกหกมึงอยู่ไหนกูบิดจนปวดมาละหมายถึงผ้า มึงไม่เข้าใจหรอกคนมีเมียจะไปไหนมาไหนก็ต้องทำอะไรให้เรียบร้อยเจ็บแขนไปหมดเลย อีเวนใจเย็นๆก่อนรอกูแป๊บหนึ่งนี่เหลือกางเกงในแค่กระมังเดียวแล้ว จำไว้ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันอึดอัดก็แค่เดินออกมามึงจะไปไหน ซ่อนไว้ก่อนก็ได้ อึดอัดก็แค่เดินออกมาแต่ดูเวลาด้วย โอเคครับผมพาเนียไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะแล้วก็เพลิดเพลินนะครับผมกับรายการพักสมองนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นรายการดูแลตัวเองด้วยละกันนะเป็นห่วงทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอาไป5เฉียบนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะไปแล้วเจอกัน